อนุกูลโภคารัตน์นะครับ เป็นผู้บังคับบัญชากลุ่มงานประสานการเมืองและรับเรื่องราวร้องทุกข์นะครับ วันนี้ได้รับมอบหมายจากท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ให้เป็นตัวแทนลงมารับหนังสือจาก มูลนิธิ รณรงค์หยุดพนัน และก็ ภาคี เครือข่ายภาคสังคมนะครับ ประมาณ100 องค์กรนะครับ ที่มายื่นหนังสือที่มีความห่วงใยเกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัติเกี่ยวกับ Entertainment Complex นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไงเมื่อผมตรวจสอบตามกระบวนการทาง สารบัญเรียบร้อยแล้วก็จะได้นำกลับเรียนให้ท่านประธานทราบเป็นการด่วนนะครับก็เดี๋ยวขอเชิญตัวแทนขององค์กรมูลนิธิหยุดการพนันนะครับ แล้วก็เครือข่ายภาคประชาสังคมนะครับ ได้พูดถึงวัตถุประสงค์จุดประสงค์ โดยสรุปให้พี่ๆนักข่าว ได้รับทราบถึงการมายื่นหนังสือครั้งนี้ก่อนนะครับเชิญใครก่อน
เรียนทุกท่านนะคะดิฉันรองศาสตราจารย์ดร.ชิตตะวัน ชนะกุลอาจารย์คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะก็ได้รับการร้องขอนะคะจากลูกศิษย์นะคะที่เป็น เรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แล้วก็จากมหาวิทยาลัยอื่น ว่าการที่รัฐบาลนะคะมีความเร่งรีบผลักดันโครงการ Entertainment Complex ที่มีบ่อนคาสิโนอยู่ด้วยแล้วก็ในระหว่างนี้นะคะเรื่องดังกล่าวอยู่ระหว่างการนำเรื่องเข้าในการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรนะคะ ก็ยังไม่มีความพร้อมสำหรับกรณีของประเทศไทยค่ะเนื่องจากว่ารัฐบาลยังไม่ได้จัดให้มีการศึกษาอย่างครบถ้วนอย่างที่ควรจะเป็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษาความเป็นไปได้ที่เรียกว่า feasibility นะคะแล้วก็ผลกระทบที่จะเกิดทางสังคมและก็ทางเศรษฐกิจต่อประเทศไทยของเราอย่าง รอบด้านค่ะเพราะมีผลการศึกษาที่ผ่านมานะคะพบว่าการมีคาสิโนรีสอร์ทในแอตแลนติกซิตี้มลรัฐนิวเจอร์ซีย์เนี่ยจะทำให้ธุรกิจอื่นๆไม่ว่าจะเป็นร้านค้าปลีกโรงแรมนะคะต้องปิดตัวลงอย่างมากนอกจากนี้นะคะนอกจากการคัดค้านแล้วประเด็นที่มาในวันนี้ก็จะมาขอค่ะให้สมาชิกรัฐสภานะคะได้มีการตรวจสอบจริยธรรมของข้าราชการทางการเมืองค่ะว่ามีการกระทำผิดตามประมวลกฎหมายขอโทษค่ะว่ามีการกระทำการที่ไม่เป็นไปตามประมวลจริยธรรมพุทธศักราช 2554 ว่าด้วยเรื่องจริยธรรมของข้าราชการการเมืองหรือไม่นะคะก็ส่วนในหนังสือมีเนื้อหาอย่างไรก็เดี๋ยวจะได้เรียนในโอกาสต่อไปค่ะก็ขอเรียน
ผมขออนุญาต อ่านคร่าวๆนะครับต่อตัวหนังสือที่พวกเรามีต่อท่านประธานรัฐสภา นะครับ เรื่องสำคัญคือว่า จากการที่รัฐบาลพยายามผลักดันร่างพรบธุรกิจการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจร นะครับด้วยอาการรีบร้อนเร่งรัดมากจนผิดสังเกต ดูเหมือนเป็นการเล่นทีเผลอในยามที่สังคมกำลังสนใจติดตามผลสืบเนื่องจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจ นะครับและ นำเรื่องเข้าสู่การพิจารณาของที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างทันทีทันใด ดูเหมือนไม่ให้ความสำคัญอย่างจริงจังต่อความเดือดร้อนของประชาชน โดยเฉพาะยิ่งในกรณีที่ประเทศชาติกำลังเผชิญกับวิกฤตภัยธรรมชาติครั้งใหญ่นะครับและกำลังเผชิญกับการท้าทายของวิกฤตเศรษฐกิจระดับโลกที่สหรัฐอเมริกากำลังจะมีนโยบายนะครับต่อ ความเสียเปรียบทางเศรษฐกิจของกับประเทศไทยนะครับเหล่านี้มันมีเรื่องที่มีความสำคัญมากมายหลายเรื่องนะครับเพราะนั้นเนี่ย พวกเราจึงมีความเห็นว่านะครับ100องค์กรภาคประชาสังคมเนี่ยมีความเห็นว่าการกระทำครั้งนี้ของรัฐบาลเนี่ยเป็นการกระทำที่ไม่ซื่อสัตย์นะครับอ้างอย่างหนึ่งเพื่อจะกระทำอย่างหนึ่งอ้างตัวแบบหนึ่งแต่กลับกระทำอีกแบบหนึ่งนะครับ อ้างว่าจะส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยการสนับสนุนแหล่งท่องเที่ยวที่มนุษย์สร้าง แต่กฎหมายกลับบังคับให้ต้องมีคาสิโนนะครับอย่างปฏิเสธไม่ได้นะครับและพยายามสร้างวาทกรรมที่ทำให้ประชาชนเกิดความ เรียกว่าเกิดความลวงนะครับเกิดความเหมือนกับสับขาหลอกนะครับอ้างว่าจะมีสัดส่วนเพียงแค่ 100% นะครับเพียงแค่ 10% นะครับเพื่อให้ประชาชนเบาใจและหลงกลนะครับอ้างภาพฝันว่าจะมีศูนย์ประชุมและสถานที่จัดในการขนาดใหญ่แต่ในความเป็นจริงเนี่ยกฎหมายเขียนกำหนดไว้อย่างหละหลวมไม่มีหลักประกันใดเลยว่าสิ่งที่วาดหวังไว้จะเป็นจริงนะครับเพราะนั้นเนี่ย เรามีความเห็นอย่างนี้ครับโดยสรุปแล้วเนี่ยเครือข่ายองค์กรภาคประชาสังคม100องค์กรเนี่ยมีความเห็นว่าการตัดสินใจเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่และมีผลกระทบสูงต่อสังคมไม่ควรดำเนินการอย่างรีบร้อนควรดำเนินการอย่างรัดกุมและรอบคอบ ควรกัดกระดุมทีละเม็ดเดินทีละก้าวอย่างรัดกุมนะครับและตัดสินใจโดยไม่รู้แก่อำนาจและผลประโยชน์ของฝ่ายใด ด้วยการให้ประชาชนผู้เป็นเจ้าของประเทศได้เป็นผู้ตัดสินใจนะครับเราจึงเรียกร้องต่อรัฐสภาครับและพรรคการเมืองทุกพรรคนะครับในฐานะฝ่ายนิติบัญญัติที่มีบทบาทสำคัญต่อการถ่วงดุลอำนาจการตัดสินใจของรัฐบาล ได้ใช้อำนาจของสถาบันนิติบัญญัติอย่างเหมาะสม ปฏิเสธการรับร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ เข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภาและขอเรียกร้องให้พรรคการเมืองทุกพรรคครับนะดำเนินการทุกวิถีทางนะครับโดยเฉพาะยิ่งพรรคฝ่ายค้านนะดำเนินการทุกวิถีทางที่ยับยั้งร่างกฎหมายฉบับนี้และขอเรียกร้องนะครับให้พรรคการเมืองทุกพรรคแสดงจุดยืน ของพรรคนะครับต่อเรื่องนี้อย่างชัดเจนต่อสังคมขอบคุณครับ